โอ้ย ไม่สวยเลย
แล้วทำไมตาต้องจ้างกราฟิกด้วยล่ะ
เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมร้านกาแฟสมัยนี้ต้องมีกราฟิกด้วย จริงๆ แล้วกราฟิกมันไม่ได้มีแค่ให้แบบว่าสวยๆ หรือว่าน่ารักเท่านั้นนะคะ แต่กราฟิกคือคนสำคัญที่ช่วยในการเล่าเรื่องราว แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยสร้างภาพการจดจำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ หน้าที่หลักของตำแหน่งกราฟิกในร้านกาแฟนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการออกแบบเมนูให้น่าหยิบน่าถ่ายรูป หรือแม้กระทั่งในเรื่องของโปรโมชั่นค่ะ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงของแพ็กเกจสินค้าด้วย เวลาลูกค้ามาร้านเราอ่ะลูกค้าจะรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อยากกลับมาใช้บริการซ้ำมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ที่สำคัญนะคะกราฟิกสวยๆ ดีไซน์ดีๆเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าลูกค้ารับรู้ถึงการใส่ใจของเราค่ะ แล้วก็ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และยังสร้างการจดจำให้ลูกค้าได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆเลยนะคะ กราฟิกดีๆเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนร้านกาแฟธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้มีความน่าสนใจ แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ลูกค้าอยากบอกต่อกันปากต่อปากแล้วกลับมาใช้บริการมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้องรีบรับสมัครกราฟิกแล้วล่ะ ว่าแต่จะเอาไหนมาจ้างล่ะ
อยากรู้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจกาแฟกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ รับรองเลยว่ายังมีเรื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย